เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตายางรุ่นนี้สามารถเติมน้ำหมึกได้ง่ายๆด้วยตนเองนะ เราก็ทำเองได้ง่ายๆเลย สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือตายางนะคะ ที่เราต้องการเติมน้ำหมึก 2 ก็คือทิชชู่ค่ะ และสิ่งสำคัญก็คือน้ำหมึกจะต้องเป็นน้ำหมึกที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ร้านเรามีขายนะแล้วก็เรามาทำความรู้จัก body ก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านปิดนะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านเปิดนะ แล้วก็หันมาด้านข้างค่ะ นี่เขาเรียกว่าปุ่มแดงปุ่มกดล็อกนะคะ ทำวิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ หั่นโลโก้ด้านปิดขึ้นมา แล้วก็งอ body ลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำการกดดัน body ตัวถาดหมึกอันเนี้ยออกมาแบบนี้เลย ดันแรงๆได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวพังนะคะ นี่เราก็จะได้ body หมึกสำหรับไว้สำหรับเติมน้ำหมึกนะคะ แล้วก็จากนั้นทำการเติมน้ำหมึกไปเลยจ้าให้เต็มแผ่นนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่เนี่ยค่อยๆซับน้ำหมึกส่วนเกินออกมา ถ้าเราไม่ซับเนี่ยน้ำหมึกมันจะเลอะเทอะได้นะคะ เราก็จะได้แล้วก็นำเอามาใส่แท่นอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ให้เหมือนเดิมเลย รู้ได้ไงว่าตรงล็อกแล้ว เขาจะมีเสียงล็อกปึ๊กแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ตายางนะที่พร้อมการใช้งานนะคะ น้ำหมึกเนี่ยสามารถเติมได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าใช้แล้วจางก็เติม